ในการแปลงเอกสารเป็นไฟล์ PDF ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ และบนโปรแกรม Writer ก็มีความสามารถดังกล่าวด้วย จะมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอทำการซูมหน้าจอขึ้นมา ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่งไฟล์ด้านบนคลิกลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Export as PDF คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง PDF Option ขึ้นมาให้เราทำการตั้งค่า โดยจะมีหลายตัวที่น่าสนใจ อย่างเช่นในหน้าของ General เราสามารถทำการเลือกหน้าที่จะทำการ Export ได้ จากตัวอย่างนี้เลือกเป็นทั้งหมด หรือในส่วนของ Image เราสามารถทำการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ Quality ของภาพได้ จากนั้นทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ Initial View คลิกลงไป ในหน้านี้เราสามารถทำการตั้งค่าแผนได้ ว่าจะให้มี Bookmark มี Thumbnail หรือจะเป็นการเปิดเอกสารอย่างเดียวในหน้าแรกในลักษณะแบบนี้ ส่วนตรงกลางเราสามารถกำหนดขนาดของการวิวเอกสารที่ขึ้นมาได้นะครับว่าว่าจะให้เต็มขนาดของ Windows หรือว่าเต็มขนาดของความกว้าง หรือจะกำหนดค่า Zoom Factor ก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนด้านล่างนะครับเราสามารถทำการกำหนด Page Layout ได้ จากนั้นทำการเลื่อนเมาส์ไปที่หน้า User Interface คลิกลงไป ในหน้านี้เราสามารถทำการกำหนด Windows Option ได้นะครับว่าจะให้เปิดแบบ Full Screen Mode หรือว่าเต็มจอ หรือจะให้เปิดขึ้นมาภายใน Windows ก็สามารถทำได้ ส่วนด้านล่างเราสามารถกำหนดให้ซ่อนเมนูต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเมนูบาร์ Toolbar หรือว่าเป็น Windows Control จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่หน้าลิงก์คลิกลงไป สำหรับหน้านี้ตัวที่น่าสนใจจะอยู่ที่ Cross Document Link ซึ่งเราสามารถกำหนดนะครับว่าจะให้เปิดด้วยโปรแกรม PDF Reader หรือว่าจะให้เปิดด้วยโปรแกรม Internet Browser ก็สามารถทำได้ ตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็น Default จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่หน้า Security คลิกลงไป สำหรับหน้านี้เราสามารถทำการใส่ Password ได้ เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Set Password คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Set Password ขึ้นมา ส่วนด้านบนจะเป็น Set Open Password ก็คือเป็น Password ในการเปิดอ่าน ด้านล่างจะเป็น Set Permission Password คือ Password ในการแก้ไขไฟล์ เมื่อตั้งค่า Password เสร็จแล้วให้เราทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโอเคคลิกลงไป จากนั้นให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Export ด้านล่างคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Export ขึ้นมา ให้เราทำการระบุ Location ที่จะทำการเซฟในช่องของ Save In ทำการตั้งชื่อไฟล์ Name เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Save โปรแกรมก็จะทำการ Export ไฟล์ PDF ให้เรา จากนั้นผมขอทำการเปิดโฟลเดอร์ที่ทำการเซฟไฟล์ไว้ขึ้นมา เราจะเห็นไฟล์ PDF ที่เราได้ทำการสร้างขึ้น ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ขึ้นมา ถ้าเราทำการตั้ง Password เอาไว้นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Password ขึ้นมา ให้เราทำการป้อน Password ลงไป เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เราถึงสามารถทำการเปิดอ่านไฟล์ PDF ที่เราทำการสร้างขึ้นได้ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็เสร็จขั้นตอนของการ Export เป็นไฟล์ PDF พร้อมทั้งใส่ Password ให้เอกสารด้วย